ชูสองนิ้วชูสองนิ้วสิ ตอนนี้ถึง เขาพนมรุ้งแล้วนะ เนี่ยแต่ว่าพอดี พื้นที่จัดเก็บในเครื่อง อีกเครื่องหนึ่งอะ หมดไปแล้วก็เลยเอาเครื่องของคุณอารมณ์เข้ามาใช้เดี๋ยวจะส่งต่อเข้า ทางนู้นไป อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ นู่นเนี่ยคุณ เนี่ยประตูต่อประตูเนี่ยแล้วทะลุถึงกันได้เลยอ่ะ เนี่ย โอเค เดี๋ยวให้คุณอารมณ์ถ่ายให้มั่งคุณลมถ่ายหน่อยสิ คุณลม เนี่ยถ่ายมาทางนี้ ถ่ายมาทางนี้ ให้ทะลุประตูมั่ง
นี่อะไรเนี่ยวิดีโอ
ยืนทางนี้ ใช่ถ่ายมา เข้าทางประตูนี่นะ ให้ทะลุ
ใช่นี่ประตูด้านหน้า
ให้ทะลุประตูไปด้วยแล้ว2 วิ นี่คือ2 วิ
สองราคา
โอเค แล้วก็ถ่ายไปแพนไป ได้เวลาแล้วก็ส่งเข้ามาในนี้ ถ้าส่งเข้ามาในนี้มันก็จะพอ ได้
อืม
ว่าถ่ายเขาพนมรุ้งแล้ว ซึ่งเราได้สัญญากับเพื่อนไว้ ว่าจะมาถ่ายที่นี่แต่ปรากฏว่า ไอ้นั่นมันหมดเขาเรียกอะไรนะ หน่วยความจำอะ พื้นที่ไม่พอที่จะบรรจุไงคุณ ก็เลยต้องมาขอยืมเครื่องคุณลมเขา แล้วเดี๋ยวคิดว่าจะทำวิธีไหน ให้ส่งกันไปแล้วก็ ไป รวมกันให้เป็นหนึ่งคลิปได้เดี๋ยวคุณจะบอกว่า มาแล้ววันก่อนน่ะได้สัญญาว่าจะมาถ่ายที่เขาพนมรุ้ง ทุกทีเลยคุณเอ้ยทำไมอ่ะ พอถึงเวลาปั๊บเนี่ย อะไรนะพื้นที่ความจำมันน้อยอ่ะเพราะว่าอะไรถ่ายตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันถ่ายเยอะไง แต่ว่าปกติเนี่ยซื้อ16 กิกะไบต์แล้วมันก็เป็นปีแล้วไงมันก็หมดแล้วไงแต่ตอนนี้ก็ต้องพยายามที่จะต้องลบของเก่าแต่ของเก่าเนี่ยมันถ่ายเมื่อวานเนี่ยเป็น สิบคลิปเลยอ่ะ มันก็ได้แค่นี้ละคุณเอ้ย นี่รู้สึกว่าไม่สมใจเลย เพราะอะไรอ่ะ มันเขาพนมรุ้งที่เราต้องการมาเนี่ย พอมาถึง ของบุรีรัมย์ก็คือ อะไรนะเขาพนมรุ้งเนาะ แล้วก็ไม่สามารถถ่ายรูปได้ไงเพราะเราถ่ายมาเรื่อยๆเพื่อให้เห็นการเดินทางว่า เดินจากตรงนั้นนะมาถึงตรงนี้นะและตรงเนี้ยเป็นที่ของ บุรีรัมย์แล้วไง เนี่ยก็ได้แค่นี้คุณเอ้ยเสียดายจัง เดี๋ยวจะลองเข้าเฟซบุ๊กของคุณลมสิ ว่าภูเขา พนมรุ้งเป็นแบบนี้ แต่วันเนี้ยมันวันอังคารไงคุณ ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์คนก็จะไม่เยอะไง แล้วเขาก็น่าจะ จำกัดจำนวนคนเข้าด้วยละมั้ง แต่ว่าวันเนี้ยไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวส่งเข้าไปใน อะไรนะที่ตัดต่อของ คุณสุจิตแล้วกัน แล้วก็ ไปตัดต่อ แล้วก็รวมกับ ที่ ถ่ายไปบ้างแล้วในอีกเครื่องหนึ่ง โอเค ยังไงนะคะ เพื่อน กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ